ตอนนั้นนะคะที่เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศเป็น2เคสแรกของประเทศไทย กลัวไหมคะที่จะแบบเราจะเป็นหนูทดลองหรือเปล่าทำให้ไม่ดีหรือเปล่า
ตอนนั้นเราไม่มีความกลัวเลยนะเรามีความรู้สึกว่าเราจิตใจเรากับร่างกายเรามันไม่ตรงเราก็ปรึกษาหมอเลย
อืม ค่ะ
เพื่อที่เราจะหาช่องทางว่ามันมีเปลี่ยนแปลงให้มันถูกกับร่างกายกับจิตใจของเรา
ค่ะ จิตใจของเรา แล้วตอนนั้นนะคะผ่าตัดแปลงเพศกับโรงพยาบาลอะไรคะเพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลเลยเนาะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเป็นเคสแรกๆการพักฟื้นการดูแลรักษาตอนนั้นนะคะกับตอนนี้ที่ผ่านระยะเวลามานานมากๆแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างคะ
โรงพยาบาลศิริราชค่ะ การพักฟื้นเนี่ยจะยาวนานกว่า
อืม
ค่ะปัจจุบันนี้ รวดเร็วเรามีความรู้สึกว่ามันฟื้นตัวเร็วมากสมัยก่อนเนี่ยประมาณ2
อืม
อาทิตย์เนี่ยเราจะต้องอยู่โรงพยาบาล ซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่ทรมานน่ะ
อืม ระยะเวลานาน
ระยะเวลายาวนาน
ทำไมถึงเลือกที่จะมาแก้การผ่าตัดแปลงเพศครั้งนั้นกับบางกอกศัลยกรรมคลินิก
ปัญหาคือช่องคลอดเนี่ยลึกไม่เพียงพอแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกไม่สวยได้เห็นรีวิวของคุณหมอธีรพงษ์เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เรามีความประทับใจมากเลยว่ามีอะไรซึ่งมันสมบูรณ์แบบเราเดินมาทางนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
เราก็ควรจบในสิ่งที่ดีอ่ะ
พอเข้ามาปรึกษาค่ะตรงใจกับที่เราเคยศึกษามาไหม
ให้ข้อมูลตรงมากแล้วก็อธิบายละเอียดทุกจุด
เทคนิคที่ลูกค้าใช้อะค่ะเป็นเทคนิคอะไรตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วเนอะแล้วตอนเนี้ยผ่านมาแล้ว 40 ปีใช้เทคนิคอะไรในการเปลี่ยนแปลงการแปลงเพศครั้งนี้คะ
การแปลงเพศครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้คอรอนคือใช้ลำไส้เนี่ยมาต่อให้ได้เพิ่มความยาวลำไส้เนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ได้ความลึก
อืม ค่ะ อืม
เพียงพอที่เราต้องการสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีเทคนิคเดียวที่ในการผ่าตัดแต่ตอนนี้มีเทคนิคนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาการผ่าตัดในเทคนิคนี้
ก่อนหน้านี้ค่ะใช้เป็นเทคนิคอะไร
เป็นเทคนิคกราฟค่ะ
ก็คือตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วมันก็น่าจะเราเลือกไม่ได้เนาะ
เราเลือกไม่ได้เพราะว่าคือแล้วเราเป็น2เคสแรกซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะผ่าตัดในลักษณะไหนให้เราจุดประสงค์ของเราเราต้องการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงให้เป็นผู้หญิงแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้รู้ว่ามันมีอย่างอื่นรายละเอียดอื่นๆซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราเดินมาทางนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะเดินให้มันสุดน่ะ
อืม ไหนด้วย อืม องค์ประกอบของอวัยวะเพศตอนนั้นนะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันไม่ได้มีความสวยงามนะมันไม่มีแคมใน
อืม
มันจะมีแคมนอกแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวที่คุณหมอธีรพงศ์ลงไว้ในนั้นว่าตอไอ้เยื่อหุ้มท่อปัสสาวะเนี่ยมันจะค่อนข้างนูนสูงขึ้นมาเทคนิคใหม่ของคุณหมอเนี่ยแกจะตัดอันนั้นทิ้งไปแล้วก็เปลี่ยนท่อปัสสาวะเนี่ยลงต่ำลงทำให้ปัญหาจุดเนี้ย หายไปจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาในการร่วมเพศเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะว่าเวลาถ้าเราเกิดนั่นปุ๊บเนี่ยก้อนนี้มันจะโตขึ้นมาแล้วจะทำให้มีการร่วมเพศเนี่ย
อืม
ไม่ได้หรือลำบาก
ก่อนหน้านี้นะคะใช้ชีวิตมีความผิดปกติยังไงไหมใช้เทคนิคนั้นการหลับนอนกับสามีอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เผอิญสามีเราเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
อืม
ความมันจะมีความใหญ่แล้วก็ความยาวมากกว่าคนเอเชียเป็นปกติแต่ตอนนี้เราก็มีความรู้สึกว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อบกพร่องเป็นปมด้อยของเราหรือเปล่าซึ่งมันค้างในใจของเรา
อืม อืม
ซึ่งมันเหมือนว่าเราเป็นแต่เราเป็นได้ไม่ถึงร้อยอ่ะคือเหมือนเราเดินทางนี้มาแล้วได้แล้วแต่เราเดินได้ไม่ถึงร้อยแต่
ยังไม่สุดอืม
ใช่พอมาเจอคุณหมอธีรพงษ์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราจะเดินได้ถึงร้อยนะ
ค่ะ อ่า
หรือใกล้เคียงร้อยเราก็เลยตัดสินใจเลย
ค่ะ